นี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แปะไว้ตรงนี้แหละ ไม่มีธุระห้ามเข้า ทีนี้แม่ก็เข้าห้องเราไม่ได้แล้ว เจ้าหมีน้อยฝากประตูด้วยล่ะ เดี๋ยวถ้าแม่มาบอกให้แม่อ่านป้ายนี้ด้วยนะ
สวัสดีจ้ะลูกสาวสุดที่รักทำอะไรอยู่หรอ
เอ้าแม่มา
จ้าแม่เองตกอกตกใจอะไรเนี่ยเม
คือว่าเชียวกำลังแปะป้ายนี้ไว้หน้าห้องค่ะไม่มีธุระห้ามเข้า
ฮะป้ายอะไรเนี่ยไม่มีธุระห้ามเข้าโอ้ยนี่เฌอแตมเขียนผิดเลยไหมเนี่ยธุระเขาเขียนว่าทอทงสระอูไม่ใช่ทอทหารสระอูไม่โทอันนี้ผิด
นั่นแหละค่ะแม่ ถ้าเกิดจะผิดจะถูกมันก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่ห้องเนี้ยไม่มีธุระห้ามเข้า ไปแล้วฉันจะไม่สนใจแม่แล้วฉันเข้าไปอยู่ในห้องดีกว่า แล้วแม่อย่าเข้ามานะคะ
ฮ่าฮ่าลูกสาวเป็นอะไรไปทำไมไม่ให้แม่เข้าห้อง หรือว่าลูกเราจะเป็นวัยรุ่นแล้ว แล้วเข้าไปทำอะไรเนี่ยไหนลองสั่งส่องดูหน่อยสิทำไมต้องเป็นความลับกับแม่ด้วยหุยทำอะไรอยู่อะเฌอแตมของเต็มโต๊ะเลย ทุกที่ทำอะไรวุ่นๆแบบเนี้ยต้องมาให้แม่ช่วยสิครั้งนี้ทำไมทำคนเดียวล่ะโอ้ยอายุแค่10 ขวบเองจะมีโลกส่วนตัวไม่รักไม่สนใจแม่แล้วเสียใจ ดูสิเราเลี้ยงลูกมาแต่เล็กแต่น้อยอดหลับอดนอนดูแลไม่เคยห่างยุงไม่ให้ไต่ไล่ไม่ให้ตอมอาหารไม่เคยให้ขาดสักมื้อ ตอนนี้ลูกไม่รักแล้ว
แม่ค่ะแม่ค่ะเฌอแตมขอตังค์หน่อยสิคะตังค์เฌอแตมหมดแล้วค่ะ
ฮะ ลูกสาวมาแล้วลูกสาวขอตังค์ฮะ เฌอแตมจะเอาตังค์ไปทำอะไรอะคะลูก
โอ้ยแม่ค่ะเฌอแตมขอตังค์แม่ก็ให้ตังค์เฌอแตมสิคะแม่ไม่ต้องมาถามได้ไหม
ไม่ถามไม่ให้แม่ถามด้วยเหรอลูกโหยเราจะเอาตังค์ไปทำอะไรจะใช้เท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้แม่มีเท่าไหร่ฉันก็เอาเท่านั้นแหละค่ะเร็วๆนะคะฉันรีบ
มีเท่าไหร่หรอมีเท่าไหร่หรอ แม่มีอยู่แค่นี้ค่ะลูกอ่ะค่ะเอาไปเลยค่ะ เราใช้ดีๆนะคะมีอยู่แค่นี้เองประหยัดประหยัดจะใช้ตังค์หมดนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะเที่ยวตัง ลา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 ได้ตังแล้วสบายใจจัง
อุ้ยเอาตังค์เราไปตั้งเยอะเอาไปทำอะไรเนี่ยหรือจะไปซื้อขนมแต่เราเพิ่งจะเอาขนมมาเติมในบ้านขนมที่บ้านเยอะแยะไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกหรือว่าจะเอาเงินไปเติมเกมเห็นตอนนี้นะติดเกมหลายเกมเลยโหลดเกมนั้นเล่นเกมนี้เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เติมเกมทีไรพ่อก็เติมให้ตลอดฉันแต่เติมเองไม่ได้นี่หรือว่า จะเอาเงินไปซื้อกัญชา เดี๋ยวนี้กัญชายังหาซื้อง่ายอยู่ด้วยเรา เห็นเขาบอกว่าแถวหน้าโรงเรียนก็มีคนเอามาขายตายแล้วนี่มันเรื่องใหญ่อะเนี่ยเฌอแตมติดกัญชาเหรอเนี่ย
แม่ค่ะ
ฮะเฌอแตมติดกัญชาเหรอลูกโอ้ยเดี๋ยวดูสิหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยผิวพรรณเนื้อตัวเป็นยังไงมั่งไม่น่าล่ะช่วงนี้ดูผอมๆซูบๆฮะเดี๋ยวขอแม่ดูตาหน่อยสิตาโหลตาเหล่บ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ ตาโตก็ไม่เป็นไรผิวพรรณก็ไม่เป็นไรดูแล้วลูกเราก็ไม่น่าเป็นไรนี่นะ
แม่ค่ะแม่เป็นไรแม่ทำอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรค่ะลูกแม่ไม่มีอะไรแล้วเฌอแตมเรียกแม่ทำไมหรอคิดถึงแม่แล้วใช่ไหมคะคิดถึงเราใช่ไหมโอ้คิดถึงแม่ใช่ไหม
เปล่าค่ะแม่เอาไปก่อนเอาไปก่อนคือว่ากรรไกรอยู่ไหนคะเชมกำลังหากรรไกรอยู่ค่ะแม่
กรรไกรเหรอ อยู่นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ไปหยิบให้นะอ่ะนี่ค่ะโถจะเอากรรไกรนึกว่าคิดถึงแม่แล้ว
ค่ะได้กรรไกรแล้วขอบคุณนะคะ
โอ้ยลูกเราจะเอากรรไกรไปทำอะไรเนี่ยโอ้โห นึกว่าคิดถึงเราลูกเราเปลี่ยนไปจริงๆ <laughs> มาเอากรรไกรไปตัดอะไรนะเกิดมาเรายังไม่เคยจะตัดอะไรเองเลยนี่นานี่กรรไกรอันตั้งใหญ่เกิดพลาดโดนนิ้วขึ้นมาบาดนิ้วเลือดออกจะทำยังไงเนี่ยแล้วหนักกว่านั้นไม่ระวังไปโดนแขนขึ้นมาตัดแขนแขนขาดจะทำยังไงเลยทีเนี้ยแล้วถ้ามากกว่านั้นนะเอากรรไกรมาควงเล่นควงเล่นตัดเล่นควงเล่น ตัดคอขึ้นมาตายได้เลยเนี่ย
แม่ขา
เฌอแตมเป็นไงบ้างลูกคอยังอยู่ไหมเนี่ยคออยู่ดีใช่ไหมเนี่ยแล้วแขนล่ะแขนขาดไปหรือยังแขนข้างนี้ยังอยู่ข้างนี้ล่ะ ข้างนี้ก็ยังอยู่แล้วนิ้วล่ะนิ้วเป็นยังไงบ้างฮะโดนบาดไหมเนี่ย นิ้วมือนี้ยังอยู่โอเคนิ้ว นิ้วนี้มือนี้ก็ยังปลอดภัยไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหมคะลูก
แม่ค่ะแม่เป็นอะไรเนี่ยเฌอแตมจะมาขอกาวค่ะกาวอยู่ไหนคะแม่
กาวเหรอลูกกาวโอ้ยเจ้ากาวไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวแม่หยิบให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะกาวเอาไปเลยค่ะแต่ลูกจะเอาไปทำเลยเหรอคะ
แม่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะฉันไปก่อนนะคะ
ฮะไม่ยอมบอกมีความลับกับแม่ตลอดเลยอุ้ยนั่นประตูเปิดไว้นี่นะสงสัยเฌอแตมจะยอมให้เราเข้าห้องได้แล้วแน่ๆเลย ทำอะไรอยู่จ้าลูกสาว
ฮะแม่แม่เข้ามานะคะ มา
ทำไมอ่ะก็เห็นเปิดประตูแล้วอะ
ไม่ค่ะ
ก็เมื่อกี้ฉันเปิดประตูแล้วอะ
ไม่ เฌอแตมยังไม่ได้แกะป้ายออกแม่อ่านป้ายก่อนนะคะเห็นไหมเนี่ยไม่มีธุระห้ามเข้า
โหลูกสาวทำอะไรดูมีความลับมากเลย <laughs> จะทำอะไรเนี่ยมีความลับกับแม่ ทำอะไรของเขาอะมาขอเงินเราไป ขอเงินเสร็จแล้วก็มาขอกรรไกรแล้วก็มาขอกาวแล้วเมื่อกี้ที่โต๊ะยุกยิกยุกยิกมุบมิบมุบมิบมีกระดาษด้วยหุย หรือว่า มีกระดาษจะเอาไปเขียนจดหมายใช่แล้วต้องเอาไปเขียนจดหมายแน่ๆเลยเขียนจดหมายเขียนจดหมายให้ใครอะเขียนจดหมายให้ใครแฟนต้องเป็นแฟนแน่ๆเลยเฌอแตมมีแฟนเฌอแตมมีแฟนเฌอแตมมีแฟนแล้วลืมแม่
แม่ค่ะเซอร์ไพรส์สุขสันต์วันแม่ค่ะ
ฮะวันแม่ วันนี้วันแม่เหรอเฌอแตม
ใช่ค่ะวันนี้วันแม่จะทำการให้แม่ค่ะแม่มัวแต่ยุ่งทำงานบ้านแล้วก็เลี้ยงเฌอแตมแม่ลืมเลยใช่ไหมคะว่าวันนี้วันแม่
โอ้ยจริงด้วยเฌอแตมแม่ลืมเลยอ่ะโอ้ยเฌอแตมลูกรักเฌอแตมมีการ์ดให้แม่ด้วยโอ้โหสวยมากเลยแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นที่คั่นหนังสือค่ะแม่ เฌอแตมเห็นแม่ชอบอ่านหนังสือใช้อันนี้เวลาอ่านหนังสือค้างไว้นะคะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยแม่นึกว่าเฌอแตมไม่รักแม่แล้วไม่ยอมแม่เข้าห้อง
โถแม่คิดมากเฌอแตมไม่ให้แม่เข้าห้องก็เพราะว่าฉันจะแอบทำการ์ดอันนี้ให้แม่นี่แหละ
แล้วเฌอแตมขอเงินแม่ไปทำอะไรล่ะคะ
อ๋อ ก็เฌอแตมก็ขอเงินแม่ไปซื้อกระดาษสีไงคะและที่เฌอแตมขอกรรไกรก็เพราะว่าฉันจะมาตัดอันนี้และที่เฌอแตมขอกาวไปก็เพราะว่าฉันจะมาติดตรงนี้
โอ้ยลูกรักที่แท้ก็คิดถึงแม่อยากจะเซอร์ไพรส์แม่นี่เอง
ใช่ค่ะแม่ฉันรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
โอ้ยแม่ก็รักเฌอแตมที่สุดในโลกเลย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ